สวัสดีค่ะ ดิฉันมนัสนันท์องค์ปรีชาจากบริษัท AI FiRST วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ โซลูชัน เอ ไอ ที่จะทำให้ร้านค้าของคุณเป็นร้านค้าอัจฉริยะค่ะ ด้วยความสามารถเทคโนโลยี ระบบตรวจจับใบหน้า เอ ไอ ของเรานั้นค่ะ เพื่อนำข้อมูลของลูกค้านั้นไปวิเคราะห์ปรับปรุง เพื่อพัฒนาร้านค้าให้มีประสิทธิภาพตรงตามกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยระบบการทำงานภายในร้านจะติดตั้งกล้อง เอ ไอ Camera ค่ะ เพียงลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ตัวกล้องจะทำการสร้าง Face ไอ ดี ขึ้นมา โดยลูกค้าไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นค่ะ เมื่อระบบได้ทำการเก็บข้อมูล Face ไอ ดี ของลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อมูลตรงนี้จะไปโชว์ในระบบของหลังบ้าน ระบบหลังบ้านนั้นจะสามารถเก็บข้อมูลการจับภาพของลูกค้า เก็บข้อมูลการเข้าออกของลูกค้า และโชว์สถิติลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่า และแสดงสถิติที่กำหนดเพศ ช่วงอายุ และอื่นๆ ตามที่ต้องการค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีระบบ Store Heat Map จากการแสดงความหนาแน่นของลูกค้าบริเวณสินค้าที่ขายดี ในพื้นที่ที่มีลูกค้าหนาแน่นนั้น จะมีแถบสีต่างๆ แจ้งเตือนขึ้นมา เพื่อให้พนักงานสามารถดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึงค่ะ ลดการสูญเสียลูกค้าเก่า และเพิ่มลูกค้าประจำรายใหม่ ช่วยในการเพิ่มยอดขาย โดยนำข้อมูลไปจัดการพื้นที่ในร้านอย่างมีประสิทธิภาพ นำข้อมูลไปใช้ในการจัดโปรโมชั่นในร้าน สามารถรู้จักและเข้าใจลูกค้ามากขึ้น สำหรับลูกค้าที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อช่องทางได้ขึ้นที่อยู่ข้างหน้านี้ สำหรับวันนี้ดิฉันมัสนันท์องค์ปรีชาจากบริษัท AI FiRST จะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามานั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ